ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ดาฟาเบตเว็บกีฬาระดับโลกจากอังกฤษลิงก์อยู่ที่ First Comment สามารถเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2020 ชัดเลยไวนาดุมพูดแล้วประเด็นมีข่าวกับบาร์เซโลนา หลังจากที่ปล่อยให้เดากันมานานครับล่าสุดจอร์จินโยไวนาดุมมิดฟิลด์ตัวเก่งของลิเวอร์พูลครับก็ออกมาตอบแบบเคลียร์ชัดจัดเต็มนะครับหลังจากมีข่าวว่าเตรียมซบไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาจอร์จินโยไวนาดุมกองกลางชาวดัชของหงแดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดยืนยันนะครับว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นสำหรับกระแสข่าวที่ว่าเขาได้ตกลงย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยปัจจุบันไวนาดุมเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นและเมื่อเร็วๆนี้ก็มีกระแสข่าวจากสเปนว่าเจ้าตัวได้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับบาร์เซโลนาแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ในวัย 29 ปีออกมาปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นตอนนี้ผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากซึ่งนี่ก็เป็นการตอบคำถามของไวนาดุมหลังจากถูกถามถึงเรื่องการย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนานะครับทั้งนี้ไวนาดุมเองถูกมองว่าเป็นนักเตะเป้าหมายหลักที่โรนัลด์คูมันเฮดโค้ชคนใหม่ของไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาต้องการได้ตัวเขาไปร่วมก๊วนนะครับในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ตามแบบฉบับของตัวเองแหละครับดูจากคำตอบนี้แล้วของจอร์จินโยไวนาดุมก็ไม่เชิงว่าปฏิเสธเสมอไปนะครับเพียงแต่บอกว่าณปัจจุบันขณะนี้นะครับตัวเขาเองยังไม่ได้พูดคุยกับบาร์เซโลนาในเรื่องการย้ายทีมยังไม่ได้ตอบตกลงแต่อย่างใดแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าในอนาคตอันใกล้เขาอาจจะสามารถตกลงเรื่องการย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาได้เพราะว่าสัญญาของเจ้าตัวก็เหลือถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นประเด็นอีกหนึ่งอย่างก็คือทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลก็ไม่ยอมพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าตัวแต่ว่าดูจากตัวนักเตะก็คงอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปเจอร์เกนคล็อปเองก็ไม่เชิงว่าอยากจะขายหรือว่าอยากจะรั้งไว้สุดตัวซึ่งในมุมมองส่วนตัวของผมคิดว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงคงจะเป็นผลดีของทั้งสองฝ่ายทั้งลิเวอร์พูลเองแล้วก็ไวนาดุมนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็คงจะมีเหตุผลเรื่องการไม่ต่อสัญญากับเขาแล้วก็อาจจะโยงไปถึงการดึงติอาโก อัลคันตาร่ามาอยู่กับทีมส่วนฝั่งไวนาดุมเองก็จะได้ร่วมงานกับโรนัลด์คูมันซึ่งก็เรียกได้ว่ากุนซือผู้นี้มีคู่มือการใช้งานเป็นอย่างดีแหละครับแล้วคอบอลทุกท่านแหละครับมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ